สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีชาวราศีตุลที่รักทุกคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเข้าวันนี้อาจารย์บอกได้คำเดียวเลยว่าขนลุกขนลุกไปทั้งตัวจริงๆค่ะเพราะว่าปรากฏการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงธรรมดาแต่มันคือสุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี เป็นการพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีแบบที่คุณเองก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยค่ะ ใครที่เคยรู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตมันติดติดขัดขัดทำอะไรก็เหนื่อยเงินทองก็ฝืดเคืองเหมือนมีอะไรมาบดบังดวงชะตาเอาไว้อาจารย์อยากให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆนะคะเพราะนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล การเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์นี้มุ่งเน้นไปในทิศทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงค่าพลังงานของจักรวาลของเทพเทวาที่คุ้มครองดวงชะตาของคุณกำลังจะเปิดทางสว่างขั้นสุดให้กับชาวราศีตุลโดยเฉพาะเหมือนท่านกำลังจะบอกว่าถึงเวลาของเจ้าแล้วลูกรักบุญบารมีเก่าๆที่เคยสร้างสมมาการสวดมนต์ภาวนาหรือแม้แต่ความคิดดีๆที่คุณเคยทำกำลังจะส่งผลกลับมาเป็นอภิมหาโชคแล้วค่ะ และเมื่อประตูแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดแน่นอนว่าประตูแห่งการเงินและโชคลาภก็จะเปิดกว้างแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเตรียมกระเป๋าสตางค์ของคุณไว้ให้ดีๆเลยนะคะเพราะเงินทองจะไหลมาเทมาแบบไม่ทันให้ได้ตั้งตัวโชคใหญ่ที่ท่านไม่เคยคาดคิดเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เคยได้ยินแต่ในข่าวมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถูกหวยรวยเบอร์การได้เงินก้อนโตแบบไม่คาดฝันอาจารย์มองเห็นภาพของตัวเลขที่วิ่งเข้ามาหาชาวราศีตุลอย่างจังๆเห็นภาพของการได้จับเงินแสนหรือแม้กระทั่งเงินหนึ่งล้านบาทแบบที่จู่ๆก็มีคนเอามาให้ มีเหตุให้ได้มาแบบงงๆมันคือโชคหล่นทับของจริงเตรียมตัวเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกว่าต้องทำอย่างไรต้องเสริมดวงด้านไหนหรือตัวเลขนำโชคของคุณคืออะไรอาจารย์ขอพลังใจจากคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนได้ไหมคะเพื่อเป็นการเปิดดวงรับทรัพย์รับโชคใหญ่ในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันขอความกรุณาช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นเหมือนการกล่าวคำว่าข้าพเจ้าขอรับโชคนี้ จากนั้นกดแชร์ออกไปเพื่อส่งต่อพลังงานดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักให้พวกเขาได้มีโชคดีไปพร้อมกับคุณยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคำทำนายสุดพิเศษหรือเคล็ดลับเสริมดวงขั้นสุดยอดที่อาจารย์จะนำมาฝากในครั้งต่อไปพลาดไปแล้วจะเสียใจจริงๆค่ะ ท้ายที่สุดนี้สำหรับท่านใดที่รู้สึกรักและอยากสนับสนุนทีมงานของเราอยากส่งกำลังใจดีๆมาให้อาจารย์และทีมงานมีแรงสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือขอบคุณพิเศษที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะถือเป็นการทำบุญร่วมกันและเป็นสะพานบุญส่งให้ดวงของคุณยิ่งปังยิ่งเฮงขึ้นไปอีกค่ะ เอาล่ะค่ะตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังคำทำนายฉบับเต็มกันเลยค่ะว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลจะพลิกผันไปในทิศทางไหนเตรียมตัวช็อกเตรียมตัวรวยกันได้เลยค่ะไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง ด้านการเงิน สำหรับดวงชะตาด้านการเงินของชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะอาจารย์ขอใช้คำว่าฟ้าหลังฝนที่สดใสอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนถ้าใครที่เคยรู้สึกว่าเงินในกระเป๋ามันร้อนอยู่ไม่ติดที่มีเรื่องให้ต้องจ่ายออกไปตลอดเวลาสภาพคล่องติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังบอกได้เลยว่ามรสุมลูกนั้นได้พัดผ่านพ้นไปแล้วค่ะด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดและเป็นราชาแห่งโชคลาภได้โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลดีอย่างยิ่งต่อเรือนการเงินของคุณหรือที่เรียกว่าเรือนกระดุมพระมันคือการเปิดประตูคลังสมบัติโดยตรงเลย ยอค่ะ ปรากฏการณ์นี้จะส่งผลให้คุณมีรายรับเข้ามาจากหลายทิศหลายทางอย่างน่าอัศจรรย์เงินที่เคยคิดว่าอาจจะเป็นหนี้ศูนย์ไปแล้วจู่ๆลูกหนี้ก็นำกลับมาคืนให้แบบครบถ้วนงานที่เคยทำไว้ในอดีตก็อาจจะส่งผลเป็นเงินปันผลหรือโบนัสก้อนโตกลับมาในตอนนี้สำหรับพนักงานประจำมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้รับการปรับขึ้นเงินเดือนหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์พิเศษที่สร้างรายได้เสริมเป็นก่อเป็นกำสภาพคล่องทางการเงินจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดจากที่เคยต้องคิดก่อนใช้จะกลายเป็นคนที่สามารถจับจ่ายใช้สอยเพื่อให้รางวัลกับชีวิตตัวเองและคนในครอบครัวใด ห่ออย่างสบายใจมากขึ้นค่ะ อาจารย์ลักษณ์ท่านมักจะกล่าวว่านี่คือผลบุญที่เคยสร้างสมมามันถึงเวลาแล้วที่บุญจะหนุนนำให้คุณได้พบกับความมั่งคั่งร่ำรวย ดังนั้นอาจารย์ขอแนะนำตามหลักของอาจารย์หมอช้างนะคะว่าให้คุณหมั่นทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำเช่นบริจาคค่าน้ำให้กับวัดหรือโรงพยาบาลเพื่อให้การเงินไหลลื่นไม่ติดขัดและควรวางแผนการเงินให้ดีเมื่อมีเงินเข้ามาแล้วอย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งไปลงทุนต่อยอดหรือเก็บออมไว้ในระยะยาวนะคะเพราะนี่คือจังหวะทองที่คุณจะสามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับชีวิตได้อย่างแท้จริงฟันธงค่ะ สอง ด้านการงาน ในด้านการงานนั้นอาจารย์ขอบอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาที่คุณจะเฉิดฉายที่สุดในรอบหลายปีค่ะดาวเสาร์ที่เคยบีบคั้นกดดันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้ทำดีแล้วไม่ค่อยมีคนเห็นได้ย้ายออกจากมุมที่เล็งดวงชะตาของคุณแล้วค่ะเปรียบเสมือนการปลดโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นออกไปทำให้คุณกลับมามีพลังมีความคิดสร้างสรรค์และมีไฟในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยมอีกครั้ง อิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลเองก็กำลังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ในการเจรจาต่อรองเป็นเลิศคำพูดของคุณจะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือผู้ใหญ่เจ้านายจะให้ความเมตตาเอ็นดูเป็นพิเศษโปรเจกต์ที่คุณนำเสนอจะได้รับการอนุมัติอย่างง่ายดายปัญหาที่เคยค้างคาคาราคาซังกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าจะได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นบรรยากาศในการทำงานจะกลับมาสดใสอีกครั้งค่ะ ตามหลักของอาจารย์หมอช้างท่านจะแนะนำให้ชาวราศีตุลในช่วงนี้กล้าที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่อย่าเก็บงำความคิดดีๆเอาไว้ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานนี่คือจังหวะที่ดีที่สุดคุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ที่ตำแหน่งสูงขึ้นและผลตอบแทนดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน ส่วนอาจารย์ลักษณ์ท่านจะฟันธงเลยว่านี่คือดวงของผู้นำที่กำลังจะปรากฏผู้ใหญ่จะเห็นแววและผลักดันคุณขึ้นสู่ตำแหน่งที่สำคัญขอเพียงคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงความสำเร็จในหน้าที่การงานอยู่แค่เอื้อมเท่านั้นค่ะเตรียมตัวรับข่าวดีเรื่องการโปรโมทเลื่อนขั้นได้เลยนะคะ สาม ด้านโชคลาภ มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยนะคะนั่นคือโชคลาภค่ะอาจารย์ต้องบอกว่าโชคลาภของชาวราศีตุลในช่วงนี้ไม่ได้มาจากเรื่องของการเสี่ยงโชคโดยตรงเพียงอย่างเดียวแต่มันคือลาภลอยที่มาจากบุญวาสนาและ connection โดยแท้จริงค่ะดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่มองไม่เห็นได้โคจรมาทำมุมที่ส่งเสริมดวงชะตาของคุณในทางบวกอย่างน่าทึ่ง คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญของฝากหรือมรดกตกทอดจากญาติผู้ใหญ่แบบไม่คาดฝันอาจจะมีคนเสนองานพิเศษที่ทำเพียงเล็กน้อยแต่ได้ผลตอบแทนมหาศาลหรือมีผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนด้านการเงินเพื่อให้คุณไปทำตามความฝันของตัวเองบางท่านอาจจะได้ของมีค่ามาแบบฟรีๆเช่นมีคนให้รถให้บ้านหรือให้เครื่องประดับราคาสูงนี่คือลาภที่ไม่ได้มาจากการซื้อหาแต่มาจากการที่คนอื่นหยิบยื่นให้ด้วยความรักและความเสน่หาค่ะ ในมุมของอาจารย์หมอช้างท่านมองว่านี่คือผลพวงจากการที่คุณเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อถึงเวลาดวงดาวจึงส่งคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณกลับคืนบ้าง ดังนั้นจงรักษาความดีนี้ไว้ค่ะส่วนอาจารย์ลักษณ์ท่านจะมองไปถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่านี่คือโชคที่เทวดาประจำตัวประทานให้ท่านเห็นว่าคุณเป็นคนดีจึงดลใจให้ผู้คนนำพาสิ่งดีๆมามอบให้ ดังนั้นอาจารย์ขอแนะนำให้คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระหรือไปไหว้ขอพรจากองค์เทพที่คุณนับถือเช่นพระพิฆเนศเพื่อขอพรด้านความสำเร็จหรือท้าวเวสสุวรรณเพื่อขอพรด้านทรัพย์สมบัติแล้วคุณจะยิ่งมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะ สี่ ด้านความรัก สำหรับเรื่องราวของหัวใจนะคะชาวราศีตุลเตรียมยิ้มแก้มปริได้เลยค่ะเพราะดาวศุกร์ดาวแห่งความรักและความสุขซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังโคจรอย่างสง่างามและมีพลังอย่างมากส่งผลให้เสน่ห์ของคุณเปล่งประกายออร่าจับแบบสุดๆค่ะ สำหรับคนโสดเลิกเหงาได้แล้วค่ะเพราะนี่คือช่วงเวลาที่รถไฟขบวนสุดท้ายไม่ได้มีแค่ขบวนเดียวแต่มีมาให้เลือกทั้งสถานีเลยค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ที่ดีมากๆอาจจะเป็นคนที่มาจากแดนไกลเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่และมีความมั่นคงสูงซึ่งดาวพฤหัสบดีส่งเสริมเข้ามาทำให้คนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่ดีมีศีลธรรมและพร้อมที่จะสร้างอนาคตที่จริงจังไปกับคุณไม่ใช่ความรักแบบฉับฉวยอีกต่อไปขอให้คุณเปิดใจให้กว้างกล้าที่จะออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆแล้วคุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนั้นความสัมพันธ์ที่เคยจืดจางหรือมีปัญหากระทบกระทั่งกันจะกลับมาหวานชื่นโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งเหมือนได้ย้อนกลับไปในช่วงที่รักกันใหม่ๆจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลายลงตัวมีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวเพื่อเติมความหวานร่วมกันหรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องการมั่นหมายแต่งงานหรือการมีบุตรสำหรับคู่ที่รอคอยมานานด้วยค่ะอาจารย์ลักษณ์ท่านฟันธงเลยว่านี่คือดวงคู่แท้บุพเพสันนิวาสที่แท้จริงส่วนอาจารย์หมอช้างท่านแนะนำให้ชวนกันไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆเพื่อเอ สิมสร้างบารมีรักให้มั่นคงและยั่งยืนค่ะ ห้า ด้านการทำธุรกิจ มาถึงชาวราศีตุลที่เป็นเจ้าของกิจการหรือนักธุรกิจนะคะอาจารย์ขอบอกว่านี่คือปีทองของการลงทุนและการขยายกิจการอย่างแท้จริงค่ะดวงดาวใหญ่ๆทั้งดาวพฤหัสบดีและดาวราหูต่างโคจรมาส่งเสริมในเรือนที่เกี่ยวกับการค้าการลงทุนและความสำเร็จอย่างพร้อมเพรียงกันมันคือปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ใครที่กำลังคิดอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองนี่คือจังหวะที่ดีที่สุดในการลงมือทำค่าความคิดของคุณจะเฉียบแคมการตัดสินใจจะแม่นยำและจะได้รับแรงสนับสนุนจากหุ้นส่วนหรือนักลงทุนเป็นอย่างดีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์การค้าระหว่างประเทศเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวยความงามศิลปะบันเทิงจะโดดเด่น และประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษค่ะ สำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายสาขาได้รับออเดอร์ล็อตใหญ่จากลูกค้าที่ไม่คาดคิดหรือได้เซ็นสัญญาทางธุรกิจครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงบริษัทของคุณไปตลอดกาลปัญหาเรื่องคู่แข่งจะเบาบางลงคุณจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในตลาดได้อย่างสง่างามอาจารย์หมอช้างแนะนำให้คุณใช้เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ในการทำการตลาดเพราะดาวราหูจะส่งเสริมในด้านนี้อย่างเต็มที่ ส่วนอาจารย์ลักษณ์ท่านมองว่านี่คือดวงของเถ้าแก่ใหญ่หรือมหาเศรษฐีที่กำลังจะเกิดขึ้นขอเพียงคุณกล้าที่จะคิดใหญ่และลงมือทำอย่างจริงจังความสำเร็จและกำไรมหาศาลกำลังรอคุณอยู่เบื้องหน้าค่าฟันธง หก ด้านการถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนตั้งตารอคอยการถูกหวยรวยเงินล้านอาจารย์ขอพูดด้วยความตื่นเต้นเลยนะคะว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้มีเกณฑ์โชคใหญ่หล่นทับแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตค่ะนี่ไม่ใช่แค่การถูกเลขท้ายสองตัวสามตัว แต่มีโอกาสสูงมากที่จะได้จับเงินแสนเงินล้านจากการเสี่ยงโชคโดยตรงค่ะ ปรากฏการณ์นี้เกิดจากดาวราหูซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการเสี่ยงโชคและความร่ำรวยฉับพลันได้โคจรเข้ามาทำมุมที่ดีที่สุดในรอบหลายปีกับดวงชะตาของคุณในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าราหูให้คุณเมื่อรวมกับพลังของดาวพฤหัสบดีที่ส่งเสริมด้านโชคลาภ ยิ่งทำให้พลังงานด้านนี้เข้มข้นและรุนแรงอย่างยิ่งค่ะมันคือดวงของคนที่ถึงเวลาจะได้เป็นเศรษฐี ตัวเลขนำโชคของคุณในช่วงนี้มีโอกาสมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นและเรื่องราวที่ไม่คาดฝันค่ะอาจจะมาจากความฝันที่แม่นยำ เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปกราบไหว้ เลขทะเบียนรถที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆ เลขที่บ้านเก่าหรือแม้กระทั่งตัวเลขที่จู่ๆก็แวบเข้ามาในหัวแบบไม่มีเหตุผลขอให้คุณจดจำตัวเลขเหล่านี้ไว้ให้ดีเพราะมันอาจจะเป็นรหัสลับจากสวรรค์ที่ส่งมาให้คุณโดยเฉพาะค่ะอาจารย์ลักษณ์ท่านจะเน้นย้ำว่านี่คือบุญเก่าที่ส่งผลกรรมดีที่เคยทำมาในอดีตชาติกำลังจะตอบแทนคุณในชาตินี้ด้วยทรัพย์ก้อนมหึมา ส่วนอาจารย์หมอช้างจะแนะนำให้คุณไปทำบุญใหญ่ก่อนการเสี่ยงโชคเช่นถวายสังฆทานชุดใหญ่หรือทำบุญโลงศพเพื่อเป็นการเปิดทางให้โชคลาภวิ่งเข้ามาได้ง่ายขึ้นเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพราะคุณอาจจะเป็นเศรษฐีใหม่คนต่อไปในเร็วๆนี้ค่ะ เจ็ด ด้านชีวิต เมื่อมองภาพรวมของชีวิตชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะอาจารย์ขอสรุปว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่อย่างสมบูรณ์แบบค่ะมันคือการปิดบทเก่าที่เคยเหนื่อยล้าและเจ็บปวดเพื่อเปิดหน้ากระดาษใหม่ที่ขาวสะอาดและเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆค่ะการโคจรย้ายออกไปของดาวบาปเคราะห์ที่เคยสร้างปัญหาและการเข้ามาของดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่เปรียบเสมือนการยกภูเขาออกจากอกทำให้คุณรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายและมีทัศนคติเชิงบวกต่อการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณจะกลับมารักและใส่ใจตัวเองมากขึ้นสุขภาพกายที่เคยเจ็บป่วยออดออดแอดแอดจะกลับมาแข็งแรงขึ้นสุขภาพใจที่เคยหม่นหมองจะกลับมาสดใสมีชีวาคุณจะค้นพบเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตมีแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งต่างๆที่เคยอยากทำแต่ไม่มีโอกาสได้ทำปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวหรือกับคนรอบข้างจะคลี่คลายลงคุณจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความสุขและความปรองดองของคนรอบตัว อาจารย์ลักษณ์ท่านมองว่านี่คือช่วงเวลาที่กรรมดีเริ่มให้ผลชีวิตของคุณกำลังจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งทั้งในด้านสถานะทางสังคมการเงินและความสุขส่วนตัว ส่วนอาจารย์หมอช้างท่านแนะนำให้ใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆการออกกำลังกายหรือการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเพื่อเป็นการสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงและแข็งแกร่งสำหรับอนาคตข้างหน้าค่ะกล่าวได้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ แปด ด้านการเสี่ยงโชคชะตา สุดท้ายนี้ในด้านของการเสี่ยงโชคชะตาซึ่งมีความหมายกว้างกว่าแค่การซื้อหวยนะคะแต่มันหมายถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตค่ะชาวราศีตุลค่ะอาจารย์อยากจะบอกว่าจักรวาลเข้าข้างคุณค่ะดวงดาวกำลังเรียงตัวในลักษณะที่ส่งเสริมให้คุณกล้าที่จะเสี่ยงและความเสี่ยงนั้นมีโอกาสสูงมากที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำธุรกิจของตัวเองอย่างเต็มตัว การนำเงินเก็บก้อนใหญ่ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงอย่างหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซี การตัดสินใจย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศหรือแม้กระทั่งการตัดสินใจสารภาพรักกับคนที่คุณแอบชอบมานาน การกระทำที่ต้องใช้ความกล้าหาญเหล่านี้ดวงชะตาของคุณกำลังสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะดาวพฤหัสบดีจะมอบสติปัญญาให้คุณมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นในขณะที่ดาวราหูจะมอบความกล้าได้กล้าเสียและผลลัพธ์ที่รวดเร็วเกินคาด อาจารย์หมอช้างท่านจะบอกว่า intuition หรือสัญชาตญาณของคุณในช่วงนี้จะแม่นยำเป็นพิเศษขอให้เชื่อในความรู้สึกแรกของตัวเองค่ะส่วนอาจารย์ลักษณ์ท่านจะฟันธงว่าดวงเปลี่ยนแล้วต้องกล้าเปลี่ยน ถ้าคุณยังทำอะไรแบบเดิมๆชีวิตก็จะเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณกล้าที่จะเสี่ยงในจังหวะที่ดวงขึ้นเช่นนี้ ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาจะคุ้มค่ามหาศาลชนิดที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยแค่อย่างไรก็ตามการเสี่ยงทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของการศึกษาข้อมูลมาบ้างไม่ใช่การเสี่ยงแบบหลับหูหลับตาแต่จงใช้สัญชาตญาณนำทางแล้วคุณจะพบกับประตูแห่งความสำเร็จบานใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนค่ะ ท้ายคลิปนี้ขอให้พลังแห่งความสมดุลและความงดงามของจักรวาลโอบล้อมชาวราศีตุลทุกท่านให้ทุกการตัดสินใจของคุณนำพาไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องและเต็มไปด้วยความสำเร็จการงานขอให้เติบโตมั่นคงได้รับโอกาสดีจากผู้ใหญ่และคนรอบข้างการเงินขอให้คล่องตัวมั่งคั่งและมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝันไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็เจอคนสนับสนุนพร้อมทั้งเปิดประตูแห่งความเจริญก้าวหน้าให้กว้างขึ้นทุกวันความรักขอให้เปี่ยมไปด้วยความสุขความเข้าใจและความจริงใจที่ยั่งยืนสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจมีพลังและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และขอให้ทุกฝันที่คุณวาดไว้ค่อยๆกลายเป็นจริงอย่างงดงามเหมือนดวงดาวที่ส่องแสงสว่างนำทางให้หัวใจของคุณก้าวไปสู่ความสุขอย่างแท้จริงค่ะ